บ้างคะได้มาร่วมงานในวันนี้
โอ้โฮ คืองาน งานแบบงานใหญ่มาก
งานใหญ่มากแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ทางสยามพารากอนได้แบบเชิญพวกเราเนาะแบบมาร่วมงานตรุษจีนนี้แล้วก็เดี๋ยว
จริงแบบ ใช่ แล้วถือว่าปีนี้กำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบแปดด้วย
อ่าใช
คือแบบเป็นเกียรติมาก
่
เป็นเกียรติมาก
เป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีแบบว่าโชว์เนาะแบบว่าล่อลูกแก้วมังกรเงินมังกรทองด้วยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่ มังกรใช่ ครับ
เป็นไงตื่นเต้นไหมเพราะว่าเราต้องแบบมีโชว์ด้วย
อุ๊ยตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
ใช่แล้วคนแบบคนมาเยอะด้วย
ใช่
อ่ะแล้วเสื้อผ้าในวันนี้หน่อยทุกวันนี้
โอ้โห
คือเหมือนเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะครับ
<laughs> อลังการมากไม่เคยใส่แบบนี้มาก่อน
<laughs> คือ อลังการมากใช่ผมไม่เคยเลย ผมไม่เคยแต่งตัวอย่างนี้มาก่อน
หล่อไหมครับ
หล่อค่ะ โอเค
อ่า
<laughs> หล่อไหมครับ หล่อค่ะโอเค
ถามถามพี่พีด้วย อ่ะเราถามเรื่องผลงานเราหน่อย
ครับ
อี พี เมื่อวาน อี พี สิบเต็มไปด้วยความดราม่า
โอ้โฮใช่ ๆ drama
ใช่ใช่
ก็เรา เราก็เหลืออีกแค่ สอง อี พี แล้วเร็วมาก ก็ผมว่าทุกคนก็น่าจะชอบนะครับซีน drama นะครับ <laughs> คือ drama แบบหนัก หนักมาก
ใช่แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยการที่แม่ชีเนี่ยโทรมา
อาใช่
ก็มันจะมีอุปสรรคอะไรหรือเปล่าหรือว่าหรือจะหวาน
ใช่ หรือจะหวานหรือ
หรือจะหวาน
จะยังไงก็รอติดตามนะครับอีพีสิบเอ็ดนะครับผม
ฝากติดตามด้วยครับ
ใช่
แล้วเป็นไงมันเหมือนซีนเนี้ยถูกพูดถึงอย่างมากเลยว่าแบบซีนดราม่า
อา
เออเป็นแฟนพูดถึงอย่างมากเลย
คือเหมือนแบบ คือจำ ไอ ใน ใน ในตอนที่ถ่ายอะครับ ตอนที่ถ่ายทำใน คือแบบเหมือนเป็นการ improvise เสียส่วนใหญ่ เพราะว่ามันเป็นการที่แบบส่ง ส่งอารมณ์กันไปมา อะไรเงี้ย แล้วก็คือเหมือนแบบ เหมือนเล่น เล่นไปเรื่อย อ่า พี่เฟชก็ส่งอารมณ์แบบดีมาก ก็เลยแบบ เออ เอา เอามือแบบป้าติ๋มมาตบหน้าตัวเอง อะไรเงี้ย แล้วเนี่ยคือแบบก็คนเป็นแม่อะ ก็คือแบบ
ใช่
ตี ตีลูกตัวเองก็คือแบบทน ทนไม่ได้หรอก อะไรเงี้ย ก็ ก็เลยแบบเหมือน เหมือนตัด ตัดไปเลย อะไรเงี้ย ใช่
โหวันนั้นคุณแบบสุดยอดมากเพราะว่าผมเองก็นั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์กับพี่แชมป์อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าการเล่นตรงข้างหน้าเรามันแบบเขาส่งอารมณ์กันรุนแรงมากเลยอ่ะแล้วเราแบบเราสะเทือนใจอ่ะมันเป็นแบบซีนครอบครัวอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเออน้ำตาไหล
อืม
สงสาร
<laughs>
แต่ว่าเก่งมาก
คุณก็เก่งเหมือนกัน
<laughs> ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีดู อี พีสุดท้าย
อา
อ่า
ใช่ ๆ ก็ อี พี สิบ เอ่อ อี พี สิบสอง นะครับ วันที่ สาม กุมภานะครับ ก็มาเจอกับพวกเราได้นะครับ เป็นการแบบดู ดูพร้อมกันกับทุกคนเลย
ใช่ที่สยามพารากอนนะครับ
ครับผม สยามภาวลัยนะครับ
ครับผมก็สามารถจองเอ่อ
ใช่
ticket นะครับได้ทาง Ticket Melon นะครับเริ่มพรุ่งนี้เนาะ
พรุ่งนี้ใช่
ใช่
ใช่พรุ่งนี้
เอ่อตั้งแต่เวลาเก้าโมงเป็นต้นไปครับผม
ให้กำลังใจก่อนเพราะว่ามันจะต้องเป็นศึกใหญ่แน่
อา โอ้โฮ ก็สู้ ๆ นะครับ ขอให้ได้มาดูด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ ใช่
ขอให้กดบัตรได้นะครับ
สู้ ๆ ครับผม <chuckles>
<chuckles>
อ่าแล้วก็มาพูดถึงงานเพลงหน่อย
อ่างานเพลงใช่ไหมครับ ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งปล่อยไปล่าสุดนะ Fly นะครับผมก็ คือกระแสตอบรับดีมากคือแบบคือผมไม่เคยเลยที่แบบขึ้นแบบ trending on music อะไรเงี้ยผมผมไม่เคยเลย แต่ Fly เนี่ยคือผมปล่อยไปสักประมาณสามวันอะไรเงี้ยขึ้นขึ้นที่สิบสาม สิบสาม trending on music อะไรเงี้ยคือแบบ appreciate มากภูมิใจมากครับผมขอบคุณทุกคนมาก
แล้วก็เหมือนไปติดไปให้มีโหวตของ T-Pop ด้วย
อ่าใช่ใช่ก็ Fly ตอนนี้ก็เข้า T-Pop เรียบร้อยนะก็ฝาก ฝากไปโหวตด้วยนะครับ <laughs> ฝากเลยครับ
แล้วก็แบบเพลงต่อไปจะเอาชวนบอมบอมไหม
คุณสนใจไหมล่ะคุณสนใจไหมล่ะ แต่จริงๆคนนี้คนนี้เขาสนใจด้านร้องเพลงอยู่แล้วใช่ไหม ใช่ครับ
เพิ่งเริ่ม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 ฝึกครับ
<laughs> ใช่ใช่
แต่ชวนเขามีโอกาสได้แบบสักเพลงไหม
มีโอกาสมีโอกาสแน่นอนมีโอกาสแน่นอนครับใช่มีโอกาสแน่นอน
ค่าตัวแพงหรือเปล่าเราอ่ะ
ค่าตัวแพงหรือเปล่า
เดี๋ยวติดต่อผู้จัดการผมได้
โอเคได้ <laughs> ได้
เพราะว่าอย่างอย่างอย่างต้าแบบปล่อยเพลงมาเยอะอะมันจะมีโอกาสได้แบบเปิดตัวเป็นอัลบั้ม
เปิดตัวเป็นอัลบั้มไหมเหรอ คือเอาจริงๆอ่ะผมผมเคยวางแผนไว้ว่าเออแบบจะทำอัลบั้มอะไรเงี้ยแต่ผมแบบมามาคิดดูอีกทีแบบผมว่าแบบเว้นเว้นช่วงไว้หน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยคือตอนนี้ผมมีเพลงแบบที่ยังไม่ได้ปล่อยประมาณแบบสิบเพลงอะไรเงี้ยคือเยอะมากคือเยอะเยอะมากจริงใช่แต่แต่แบบผมก็คิดไปคิดมาก็แบบเอ้ยปล่อยปล่อยเป็นซิงเกิลซิงเกิลไปก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยใช่แต่ในอนาคตมีแน่นอนครับ
เป็นอัลบั้มได้เลยนะ
แล้วแผนสำหรับเพลงต่อไปได้วางวาง
เพลงต่อไปใช่ไหมคือคือตอนเนี้ยคือมันมันเป็นเพลงที่แบบผมทำเสร็จแล้วแล้วแบบดองไว้อะไรเงี้ยก็คือแบบ ก็ผมก็จะทยอยปล่อยทีละเพลงทีละเพลงทีละเพลงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เพลงผมที่ทำมาแล้วก็จะเป็นเพลงแบบเพลงเศร้าอะไรเงี้ยประมาณนี้ใช่ แต่แต่ก็มีแบบเพลงรักก็มีอะไรเงี้ย ใช่ครับมีเพลงแบบ ไม่บอกดีกว่า <laughs> โอเค
เดี๋ยวเราจะมีโชว์ด้วยที่ลานเสือ
ครับใช่ อ่าใช่ครับก็วันที่ยี่สิบสองพรุ่งนี้นะครับพี่เสือเอกมัยนะครับเป็นทัวร์ทัวร์คอนเสิร์ตนะครับก็ฝากฝากติดตามด้วยนะครับผม ใช่
แล้วบอมจะไปให้กำลังใจเขาหรือเปล่า
<chuckles>
ว่างไหมคุณว่างไห็ม
ก เดี๋ยวรอดูนะครับ
<laughs>
ถ้าไปนี่ชวนขึ้นเวทีไหม
ชวนขึ้นเวทีเลยชวนขึ้นเลย
อืม
<laughs>
อ๋อแล้วก็เดี๋ยวบอมบอมมี TikTok นะ
TikTok เหรอ อ๋อผมก็ มี TikTok ครับผมแต่ผมก็
อืมใช่
มั่วๆซั่วๆไปก่อนตอนนี้อะไรเงี้ยก็ลงคลิปกินคลิปนู่นคลิปนี่อะไรเงี้ย
ใช่เป็นคอนเทนต์กินใช่ไหม
ก็ กินไปครับผมใช่คนก็แบบชอบชอบเห็นเรากินอะไรเงี้ยแล้วก็ในซีรีส์ผมก็มีฉากที่แบบกินอร่อยอร่อยเยอะ <chuckles> ใช่
ทุกอีพี ทุก อีพี
แล้วแบบติดใจไหมแบบพอเริ่มเออพอเราเริ่มเปิดมาแล้วแบบเออแฟนๆชอบแบบติดใจในการแบบ
เล่น TikTok อะครับ
เออ
ก็ก็สนุกดีครับ
สนุก
สนุกดีแล้วก็แบบมัน มันรวดเร็วกว่าแบบแพลตฟอร์มอื่นเยอะมากเลยอะไรเงี้ยผมก็แบบยังต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยแต่ว่าก็ก็สนุกดีครับแบบได้ลองแบบถ่ายคลิปเล่นเองอะไร
นี่ไงคนถามมาเลยนี่เขาเป็นดาว TikTok ท่านหนึ่งเลยนะ
โอ้โห ผมลงอะไรไม่รู้แต่ละอย่าง
แล้วแบบพอเราแบบจะมีโอกาสได้แบบทำ vlog จริงจังไหมอะ
ก็คิดไว้ครับผมคิดไว้แบบอยากจะทำแบบเป็น vlog ยาวขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยก็ <laughs> ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับผม
ได้วางวางไว้อย่างแง้มๆไว้ฟังหน่อยสิว่าแบบ
<laughs> มีมีมีก็มีคิดถึงเรื่องพวก YouTube อะไรอย่างงี้บ้างใช่ก็จะเป็นแบบ vlog ที่แบบยาวขึ้นเพราะว่า TikTok ผมแบบเป็นคลิปสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะสำหรับแผนในอนาคตเราเราจะมีผลงานอะไรออกมาอีกบ้าง
ผลงานเหรอครับก็ส่วนของผมก็ปล่อยเพลงเรื่อยๆนะครับใช่ก็ <laughs> ฝากติดตามได้ใน YouTube นะครับชาวอาชีวะนะครับ
ของผมก็มีคุยกับทางผู้ใหญ่ไว้แล้วครับแต่ว่าขออุบไว้ก่อนละกันใช่พูดไม่ได้
โอ้ my god
อ่ะแล้วก็ช่วงนี้เป็นเทศกาลตรุษจีนอวยพรหน่อยอวยแฟนๆหน่อย
โอเคนะครับผมก็สวัสดีวันตรุษจีนนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากครับร่ำๆรวยๆนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับผม
ใช่ครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบเจอแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตนะครับไปไหนทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างเลยนะครับ
โอเคนะคะ
Insert
เดี๋ยว insert นะคะ
เก็บ insert หน่อยจ้า